สวัสดีค่ะกลับมาพบกับนุกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นุกจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ว่าตัวเองนั้นเป็นคนหน้าแห้งหรือหน้ามันแล้วต้องใช้ skincare แบบไหนหรือว่าการบำรุงการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไงนะคะ ให้เข้ากับสภาพผิวของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะการที่เราจะดูนะคะว่าเราเป็นสาวผิวแห้งหรือผิวมันเนี่ยทำได้ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ใช้กระดาษซับหน้ามันนะคะ เพื่อนๆก็จะรู้แล้วค่ะว่าหน้าของเราเนี่ยเป็นคนหน้าแห้งหรือหน้ามัน อย่างน้องนุ่มเนี่ยนะคะเขาเคลมมาว่าตัวเองเนี่ยเป็นสาวหน้าแห้งเดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะว่าใช้กระดาษซับหน้ามันนะคะ กับสาวหน้าแห้งเนี่ยผลลัพธ์จะเป็นยังไงค่ะ ปกติแล้วเป็นคนแบบหน้าแห้งเบอร์ไหน
ก็มันก็แห้งแต่ว่ามันก็ไม่ได้แห้งแบบเป็นขุยอะไรประมาณนี้ คือโดยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบผิวแบบฉ่ำๆแล้วก็แบบดูสุขภาพดีอะแบบชอบสายเกานิดนึงอะไรอย่างนี้
อ๋อแล้วเวลาที่แบบการที่เราลง skincare อย่างเงี้ยเรามีแบบเทคนิคในการเลือกยังไงไหมว่าแบบจะทำยังไงให้ผิวของเราดูแบบ glow หรือฉ่ำขึ้นอย่างเงี้ย
ต้องเลือกที่แบบมี moisture แล้วก็ให้ความแบบ glow glow นิดนึงอะ
อย่างแบบถ้าเกิดเป็นคนหน้าแห้งอย่างเงี้ยครีมกันแดดเนี่ยจำเป็นไหม
ถึงจะหน้าแห้งนะแต่ว่ากันแดดอะก็จำเป็นอยู่ดีอะเพราะว่าแบบมันอย่างน้อยมันก็ช่วยแบบไม่ทำให้หน้าเราแบบเป็นฝ้าเป็นนู่นเป็นนี่ใช่ป่ะ
อ๋อ โอเคฟังไว้ต้องทาครีมกันแดดนะอ่ะซับหน้าค่ะเดี๋ยวเราลองดูนะคะว่าหน้าของน้องนุ่มเนี่ยจะแห้งเบอร์ไหนนะคะว่าซับมันออกมาเนี่ยมันจะมีอะไรมันออกมาไหมนะคะ
เยอะ
แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปเทียบกันกับคนที่หน้ามันนะว่ากระดาษซับหน้ามันจะต่างกันขนาดไหนนะ
นี่ซับแบบ
ซับแบบอีกนิดนึงแป้งก็หลุดออกจากหน้าแล้วอ่ะแบบซับแรงมากอ่ะโชว์ใกล้ๆ คนที่หน้าแห้งเขาจะซับมันออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากรู้ว่าตัวเองหน้าแห้งหรือหน้ามันนะก็ลองใช้กระดาษซับหน้ามันเนี่ยซับดูนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรแบบนี้ก็แสดงว่าตัวเองหน้าแห้งค่ะ โอเคมากับอีกหนึ่งสาวสวยของเรานะคะ น้องชิงนั่นเองนะน้องชิงเนี่ยบอกว่าตัวเองเป็นคนหน้ามันระดับแบบระดับไหน
เบอร์10เลยค่ะ
<laughs> คือหน้ามันมากนะคะ วิธีการเช็คว่าตัวเองหน้ามันเนี่ยก็เหมือนกันเลยค่ะ ก็คือการที่เราใช้กระดาษซับหน้ามัน ปกติแบบใช้กระดาษซับหน้ามันกี่แผ่นเวลาซับหน้าเนี่ย
ประมาณ1แผ่นถึง2แผ่นขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็ซับประมาณ2ชั่วโมงซับทีหนึ่งอะไรแบบนี้ก็จะมันมากๆ
จริงเหรอ แล้วแบบมีเทคนิคในการเลือก skincare อะไรไหม
จะเลือก skincare ที่ไม่มีส่วนประกอบของน้ำมันอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ทำให้หน้ามันเพิ่ม แล้วก็ชอบอะไรที่เป็น matte ไม่ต้องการหน้ามัน
อย่างนี้คือเวลาที่เราแต่งหน้าเนี่ยเราใช้ primer ไหม
ต้องใช้ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ใช้เนี่ยหน้าก็จะแบบเครื่องสำอางจะไม่ติดทนเลย
เราเป็นคนหน้าแห้งเราเลยไม่รู้จุดนี้เลยค่ะว่าคนหน้ามันต้องมีปัญหายังไงบ้างอ่ะให้น้องลองซับดูนะ
ลองซับนะ
อันนี้ไม่ต้องกดเลยนะมันออกมาแบบเยอะมากเมื่อกี้แบบถูอย่างนี้เลยอ่ะอันนี้แบบ
มันมาก
กดไปก็แบบมีความมันออกมาแล้ว
อันนี้แค่แบบกดเบาๆเองนะ
แล้วแบบรู้สึกว่าแบบเป็นคนหน้ามันเนี่ยใช้ชีวิตยากไหมเวลาแต่งหน้าอย่างเงี้ย
ยากมากเพราะว่าเครื่องสำอางจะไม่ค่อยติดทนเราต้องคอยแบบพกแป้งไปเติมตลอดเวลาซึ่งแบบบางทีก็น่าเบื่อมาก
อย่างน้องนุ่มอย่างเงี้ยหน้าแห้งบอกว่าใช้ครีมกันแดดเพราะว่าแบบมันสำคัญอย่างหน้ามันอย่างเงี้ยใช้ครีมกันแดดจะทำให้หน้ามันเพิ่มไหม
ถ้าเกิดเลือกตัวที่ดีๆนะคะก็จะไม่ทำให้หน้ามันเพิ่มเราต้องเลือกอะไรที่แบบว่าไม่มีส่วนประกอบของน้ำมันอะไรแบบนี้
อย่างนี้นี่เองนี่นะคะก็จะเห็นเลยว่าแบบมันแบบมันมากจริงๆนะถ้าเทียบกับแผ่นคนที่หน้าแห้งนะคะก็จะเห็นเลยว่าอันนี้นะคะแทบไม่มีความมันอยู่เลยแล้วก็ฝั่งคนที่หน้ามันเนี่ยก็คือมันแบบน้ำมันออกมาเต็มเลยมันแผลบมากๆนะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากเลือกครีมบำรุงนะคะให้เข้ากับสภาพผิวของเราเนี่ยก็ลองติดตามกันต่อเลยค่ะว่าเราควรใช้ครีมอะไรดีค่ะ หลังจากที่เรารู้แล้วนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนสภาพผิวแบบไหนนะคะขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือการดูแลผิวนะคะให้เข้ากับสภาพผิวของเราค่ะนุกก็มีเทคนิคดีๆนะคะมาแนะนำเพื่อนๆเต็มเลยค่ะไปดูกันเลย ข้อแรกนะคะก็คือดื่มน้ำวันละ8แก้วด้วยกันนะคะ ข้อที่2นะคะเลือกครีมบำรุงให้เข้ากับสภาพผิวของเราค่ะเรามาดูกันที่สาวหน้าแห้งกันบ้างนะคะนุกก็แนะนำตัวนี้เลยค่ะอันนี้นะคะเป็น pond's White Beauty SPF 30 PA +++ ค่ะซึ่งนุกเนี่ยลองทาแล้วเรียบร้อยนะคะเนื้อครีมของเขาเนี่ยเหมาะสำหรับคนหน้าแห้งนะเพราะว่าเขาจะซึมซาบเร็วแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยดูชุ่มชื่นสุขภาพดีนะคะรวมไปถึงดูอมชมพูขึ้นด้วยนะซึ่งน้องนุ่มสาวหน้าแห้งของเรานะคะจะมาลองให้ดูค่ะว่ามันเป็นยังไงค่ะตัวนี้นะคะอย่างที่นุกบอกเลยก็คือมันสามารถเป็นแบบกันแดดได้ด้วยแล้วก็เป็น base makeup ได้ด้วยนะพร้อมทั้งแบบทำให้หน้าของเรากระจ่างใสขึ้นจุดด่างดำอะไรพวกนี้มันจะดูจางลงด้วยนะคะก็ดีเลยเป็น whitening แบบครบเลย3อย่างใน1เดียวนะตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันมี SPF 30 PA ++ นะคะก็เขาจะปกป้องแสงแดดได้อย่างดีนะทั้ง UVA UVB นั่นเองนะคะทาลงไปบนหน้าเรารู้สึกยังไงบ้าง
ตอนนี้มันรู้สึกแบบ glow มากอะคือแบบมันชุ่มชื้นอะ
มันจะดูแบบฉ่ำน้ำขึ้นถูกไหม
ที่แบบ ใช่ใช่
SPF 30 นี่นะคะหนูต้องบอกก่อนเลยว่ามันจำเป็นแล้วก็เพียงพอแล้วสำหรับการทาใน1วันนะคะเพราะว่า SPF ที่มันมากกว่านี้เนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้หน้าของเราเนี่ยระคายเคืองง่ายนั่นเองนะน้องนุ่มรู้สึกยังไงเวลาที่เราทาลงไปบนหน้าแล้วบ้างคะ
ก็เนื้อครีมนะคะมันค่อนข้างแบบฉ่ำอะคือแบบมันเหมือนมีส่วนผสมของน้ำเยอะแล้วแบบพอทาลงใบหน้าอย่างงี้รู้สึกแบบว่าหน้ามันชุ่มชื้นขึ้นคือแบบจากปกติที่เราหน้าแห้งอย่างงี้ใช่ไหมเหมือนหน้าแบบเด้งดึงอะไรอย่างเงี้ย
ที่สำคัญนะข้อหนึ่งเลยที่สาวๆต้องชอบนะคะก็คือตัวนี้เนี่ยเขาราคาถูกมากๆนะคะแล้วก็หาซื้อได้ในเซเว่นเลยนะราคาแค่15 บาทเท่านั้นเพราะฉะนั้นมันถูกมากนะคะแล้วก็เป็น whitening ที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูสาวๆหน้ามันกันต่อเลยดีกว่าว่าควรใช้ผลิตภัณฑ์แบบไหนบำรุงผิวค่ะ สำหรับสาวๆนะคะที่มีหน้ามันแบบน้องชิงเนี่ยนุกแนะนำตัวนี้เลยค่ะอันนี้นะคะคือ Pond's White Beauty วิตามิน B3 นะคะแล้วก็วิตามิน C ค่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยอย่างที่เขาเขียนบนซองนะคะว่าเขาจะเป็นเนื้อครีมสูตรเนื้อ matte ค่ะซึ่งบอกต เลยว่านุกนะไม่เคยเห็นเลยว่ามีครีมที่แบบทำให้หน้าของเรากระจ่างใสด้วย แล้วก็เป็นเนื้อ matte ไปด้วยในตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องชิงเนี่ยที่เป็นคนหน้ามันเบอร์10เนี่ยเรามาลองกันว่าทาลงไปบนผิวแล้วเนี่ยจะให้ความรู้สึกแบบไหนค่ะ ตัวนี้นะคะ เวลาที่ใช้เนี่ยนุกก็แนะนำว่าเราใช้แค่นิดเดียวพอนะคะ แล้วก็ค่อยๆแต้มแล้วก็ตบไปที่หน้าค่ะ ครีมตัวนี้นะคะเขาจะช่วยเรื่องของฝ้าแล้วก็กระนะรวมไปถึงพวกจุดด่างดำนะคะ ให้หน้าของเราเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ ที่สำคัญเนี่ยมันเป็นเนื้อ matte ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่แบบหน้ามันนะใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะว่าหน้าของเราจะมันเพิ่มนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันใช้เป็น primer ได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่แต่งหน้าเนี่ยเราก็จะแต่งหน้าได้ติดทนขึ้นนะคะ น้องชิงรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่าเวลาที่ทาลงไปนะคะ ผิวเนี่ย matte เลยไม่ทิ้งความมันไว้ แล้วก็เหมือนเป็น primer บางๆให้กับผิวนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยเป็นคนที่ชอบแต่งหน้าแนวยุโรปอยู่แล้ว ก็คือจะทำให้หน้า matte นะคะ แล้วก็ไม่ทำให้หน้ามันเพิ่มระหว่างวัน
คือบางทีที่เราลงมอยเจอไรเซอร์ระหว่างวันธรรมดาไปเนี่ย เรารู้สึกว่าครีมของเรามันเพิ่มความชุ่มชื่นมาก แต่ว่ามันทำให้หน้าของเราเนี่ยดูมันแล้วก็เยิ้มนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นครีมบำรุงที่เป็นเนื้อ matte นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ทำให้หน้าของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเลยเนาะ
ใช่ค่ะทำให้หน้า matte แล้วก็การแต่งหน้าเนี่ยก็จะติดทนแล้วก็ง่ายขึ้นมากๆ
อย่าลืมหามาใช้กันนะคะ pond's White Beauty วิตามิน B3 และวิตามิน C ค่ะ ตัวนี้แค่ซองละ 12 บาทเท่านั้นเอง ถูกมากๆนะคะ อย่าลืมไปหาดูกันค่ะ ส่วนข้อที่ 3 นะคะ ก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอนั่นเองค่ะ ไม่ว่าผิวแบบไหนนะคะ ก็ต้องได้รับการบำรุงอย่างเต็มที่ค่ะ อย่าลืมเลือก skincare นะคะ ที่เข้ากับสภาพผิวของตัวเองค่ะ เพื่อผิวหน้าที่ดีนะคะ วันนี้นุกไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย